สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้อยก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ อากาศหนาวๆ ติดลบค่ะ หิมะยังขาวจานพาน จานพานอยู่คือเก่าแล้วค่ะ มื้อวานนี้มาตักออกไปแล้วนะคะ มื้อคืนก็ตกลงมาอีกคือเก่า คือเก่า ก็สิกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่แม่นหยังล่ะค่ะ สิมาเล็มผักบุ้ง เนี่ย ผักบุ้งอยู่หน้าต่าง มีอยู่เท่านั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิเก็บนะคะ เก็บพอได้ใส่ก๋วยเตี๋ยว อันผักอันนี้ผักเขาเอิ้นหยังก็ใบบัวบกนี่ก็เกือบบ่รอดค่ะ ประคบประหงมเกือบตายนะคะ ก็เอา ก็ยังขยายมาใส่กระถางนี่ ก็สิค่อยขยายออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเก็บผักบุ้งก่อนเนาะ ผักบุ้งพอกระเทินตั้งแต่หน้าฮ้อนปีที่แล้ว เอา ข้ามหนาวจนสิได้ฮอดหน้าฮ้อนอีกเทื่อนึง ไปเก็บอีกหม่องนึงค่ะ เอาเนาะเอาแงะก็พอสิได้ใส่อยู่ดอกติ นี่จ้ะ ของเหลือแต่หน้าหนาวนี่ผักบุ้งยาวจนแทงยอด ลาดฟาดมานี่ก็สิตัดมันหม่องนี้แหละ ก็สิได้อยู่ เดี๋ยวตัดก่อนเด้อ เอาจ้ะ ก็สิได้ส่ำนี่ก็พอได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งอยู่ดอกเนาะ ก็ผักบุ้งอันตัวที่มันแทงยอดนี่ได้ 2 ปีแล้วเด้อค่ะ ฮากเก่ามันยังอยู่ หน้าฮ้อนปีที่แล้วก็ได้กิน ปีก่อนนี่ก็ได้กิน นี่ก็ผ่านหนาวมาอีกนี่ สามสี่ต้นค่ะ ที่อยู่ในกระถางนะคะ ก็พอได้กินย้อนอยู่ เดี๋ยวแม่น้อยสิมาตัดอันนี้ค่ะ ตัดใบบักกูดออกบ่ให้มันสูง ตัดออก ตัดออกให้มันเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยสิตำแจ่วพุ้นล่ะ จั่งสิมาตัด สิมาคั่วได้บาดนี้ สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว Jag vill ha plats. รอกะโมด บอกเพิ่นว่าข้อยสิเอาสถานที่เฮ็ดกับข้าว อ่ะ แล้วสิล้าง แล้วก็สิเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดง่ายๆล่ะค่ะ ปรุงง่ายๆ มื้อนี้ก็ใส่ตัวซอยค่ะ ใส่ผงปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะพี่น้อง ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิต้มน้ำซุปง่ายๆ ง่ายๆเลยมื้อนี้ ใส่ผงสำเร็จค่ะ แต่ว่าผงสำเร็จแม่น้อยก็ปรุงคือเก่าล่ะค่ะ มันบ่ได้ดังใจเฮาปานใด ลวกเส้นเตรียมถ้วย ล้างผักไว้แล้ว นี่ค่ะ เตรียมถ้วยใส่ จากนั้นก็สิเตรียมกระปอกกะปิใส่จานนะคะ มื้อนี้กินกับผักบ้านเฮาคือเก่า เท่าที่มีเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ เส้นก็ได้แล้วค่ะ สิตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะ ลวกหน่อยๆก็ได้หลายได้จ้ะเส้นนี่ แม่น้อยใส่เส้นแห้งของเส้นจันทน์นะคะ จากนั้นก็เทน้ำออก เปลี่ยนน้ำค่ะ เอาน้ำมาเฮ็ดน้ำซุปต่อค่ะ เฮ็ดน้ำซุปใส่หยังแน่วะติ ใส่ผงเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ สำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อมัน เอามากรอกใส่ขวดไว้ เวลาใส่มันจะง่าย ก็ใส่รสดีลงไปคือเก่าล่ะค่ะ แม่นใส่ผงก็ได้ มันบ่ได้แซ่บนัวคือจั่งใจเฮามักเนาะ ซอสปรุงรสจ้ะ น้ำนี่ก็ <coughs> เฮ็ดส่ำแม่น้อยกินนี่ล่ะ จากนั้นก็ต้มให้มันเดือด แต่ว่าแม่น้อยก็สิใส่นี่ค่ะ ใส่กระดูกอ่อนหมูที่ว่าต้มเปื่อยไว้แล้ว แช่ช่องฟรีซไว้เนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวกระดูกอ่อนหมู แล้วก็สิใส่แคบหมู กินกับแคบหมูนำ ส่ำนี่ก็อิ่มค่ะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วก็ได้ที่แล้วก็สิปิดแก๊สเนาะค่ะ ปิดไฟเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเทใส่ถ้วย เตรียมพร้อมแล้ว เทลงไปเบิดเลยนะคะ ขออนุญาตเทแป๊บหนึ่งเนาะ เราจะมาเบิ่งหน้าตากัน ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ตามประสาแม่ใหญ่น้อย ผักก็เก็บอยู่ในหน้าต่าง นี่ค่ะ น้ำซุปหลายแม่น้อยก็เหลือไว้ค่ะ มันหลายโพด เอากระทะมาวางทับนี่ก่อน จั่งสิเอานี่มาวางให้พี่น้องได้เห็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวแม่ใหญ่น้อยเนาะ นี่ค่ะ จัดผักจัดหยังไว้แล้วเรียบร้อย บาดเฮาก็ใส่ผักเข้าลงไปทีละค่ะ ผักชี เห็นบ่คะ ผักบุ้ง นี่แหละ ผักบุ้งเฮานี่นะคะ หามาไว้ อยู่ในหน้าต่างก็ได้แก้ขัดค่ะ กระเทียมเจียวเอ้ย ใส่ลงไป น้ำส้มสายชูค่ะ ดองเอง ใส่พริกดองเนาะ ว่าน้ำส้มเลยเด้นี่ น้ำตาลทราย รสชาตินี่ก็อยู่ที่เฮากินเลยค่ะ บักพริกป่น เปิดพริกป่นได้พริกขั่วพี่น้องเอ้ย เป็นเอาหลายแล้วเด้อ เปิดบักพริกป่นได้ข้าวคั่ว บ่ซั่นมันพริกขั่วได้ข้าวคั่ว บักพริกค่ะ บ่ใส่หลายเพราะว่าเฮามีแนวกับอยู่ มีบักพริกหน่วยอยู่นะคะ พริกหน่วยก็เผ็ดเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวนี่ขาดบ่ได้อยู่สองอย่างนะคะเด้อ คันก๋วยเตี๋ยวบ่ใส่อันนี้นี่บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสมัยเก่าเขาสิใส่นะคะ ตั้งฉ่ายค่ะ นี่นะคะ ใส่ตั้งฉ่ายลงไป ตามด้วยบักถั่วดิน หรือว่าบักถั่วลิสงคั่วค่ะ มันจั่งสิเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนี่ย ก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตากินบ่คะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาน่ากินบ่คะ เดี๋ยวมีแคบหมู มีกะปิเนาะค่ะเนาะ มีผักนี่ค่ะ แม่น้อยก็มีสะระแหน่อยู่ในตู้ ก็มีบักพริกหยวก มีผักสลัด ผักสลัดนี่ค่ะ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวแม่ไหย่น้อย ก็ลองไปเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ ง่ายๆ แล้วผู้ใดมีผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปไว้ก็ง่ายสุดแล้วค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆ กินก็กินแบบนี้แหละนะคะ หนึ่งมื้อของหนึ่งวัน หนึ่งคาบของหนึ่งเมนูอาหารแม่น้อยก็ประมาณนี้จ้ะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บๆ